เขาทิ้งโจร ชานกรุงราชคฤห์ นางพัฒากำลังยืนเผชิญหน้ากับความตายที่หลอกลวงโดยชายคนรักของนางเอง พัฒาเจ้าจงเปลื้องผ้าห่มออก แล้วถอดเครื่องประดับทั้งหมดมัดห่อรวมกันไว้เดี๋ยวนี้
สัตตุกะ ข้าทำอะไรผิดหรือ
นางหญิงโง่ ความจริงเราจะควักตับกับหัวใจของเจ้า ถวายแก่เทวดาที่นี่ แล้วยึดเอาเครื่องอาภรณ์ของเจ้าทั้งหมดไปใช้จ่ายหาความสุข
สัตตุกะ ก็ทั้งตัวเรากับเครื่องประดับทั้งหมดนี้ ก็เป็นของท่านอยู่แล้ว ทำไมท่านจะต้องฆ่าเราเพื่อยึดเครื่องประดับด้วยอีกเล่า
ชีวิตของหล่อนไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว
นางคิดในใจว่า นี่คือเคราะห์กรรมอันหนัก แต่สติปัญญามิได้มีไว้เพื่อการกินอยู่เท่านั้น หากมีไว้เพื่อให้รู้ว่าควรทำสิ่งใดในยามคับขัน และบัดนี้เราต้องรู้ว่าจะทำเช่นไรกับเขา จากนั้นนางจึงกล่าวกับโจรว่า
สัตตุกะ วันนั้นที่ท่านถูกจับไปว่าเป็นโจร หากไม่ใช่เพราะพ่อแม่ของเราสละทรัพย์พันหนึ่งเพื่อแลกชีวิต วันนี้ท่านคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้ เราอุปการะท่านมาตั้งแต่นั้น วันนี้ขอให้เราได้ไหว้ท่านเป็นครั้งสุดท้ายเถิด
โจรหลงเชื่อ ยืดอกยืนบนยอดเขาอย่างภาคภูมิ พร้อมให้นางทำความเคารพ หญิงสาวจึงเดินประทักษิณรอบตัวโจรสามรอบ ก้มลงกราบทั้งสี่ทิศ แล้วกล่าวเสียงสั่นสะอื้นว่า
สัตตุกะ นี่คือการเห็นครั้งสุดท้ายของเรา จากนี้ไป การที่เราเห็นเจ้า หรือเจ้าเห็นเรา ย่อมไม่มีอีกแล้ว
พูดจบ นางก้าวไปด้านหลัง โอบกอดเหมือนอำลา มือหนึ่งจับที่คอ อีกมือสอดเข้าใต้รักแร้สัตตุกะ โจรผู้ประมาท แล้วผลักเขาสุดแรง ร่างโจรชั่วสัตตุกะตกลงไปในเหวลึกกระแทกโขดหินแตกเป็นสิ่งเสียง สิ้นชีวิตในบัดดล ย้อนเวลากลับไป นางคือบุตรีเศรษฐีแห่งกรุงราชคฤห์วัยเพียง สิบหก ปี วันหนึ่ง นางได้ยินเสียงมหาชนโห่ร้อง จึงชะเง้อมองลงมา เห็นชายหนุ่มรูปงาม แต่ถูกตราว่าโจร ถูกมัด ถูกโบย และจะถูกพาไปประหาร เพียงแค่สบตาเพียงครั้งเดียว หัวใจของนางกลับผูกพันแน่นแฟ้น ถึงขั้นเอ่ยกับมารดาว่า
แม่เจ้าขา ถ้าไม่ได้ชายคนนั้นมาเป็นสามี ดิฉันก็ไม่ขอมีชีวิตอยู่
ลูกเอ๋ย นั่นมันโจร เจ้าคู่ควรกับผู้สูงศักดิ์ หาใช่คนต่ำต้อยเช่นนั้น
มิได้เจ้าค่ะ หากไม่ได้เขา ดิฉันจะขอตายในที่นี้นี่แหละ
สุดท้าย ครอบครัวต้องยอมสละทรัพย์มหาศาล เพื่อแลกชีวิตโจรคนนั้นมา และยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย แต่เพียงไม่กี่วัน ความรักหวานชื่นกลับกลายเป็นกับดักแห่งความตาย โจรกลับคิดคด วางอุบายจะฆ่านาง เพื่อชิงเครื่องประดับไปขายในโรงสุรา เขาล่อลวงให้นางจัดพลีกรรม กระทำพิธีบวงสรวง โดยนำเครื่องประดับและภาชนะบูชาขึ้นไปยังภูเขา และนั่นเองที่พาเธอไปสู่เขาทิ้งโจร หลังฆ่าสตุกโจร นางไม่อาจกลับบ้านได้ เพราะรู้ดีว่าไม่มีใครเชื่อ จึงละทิ้งทุกสิ่งออกเดินทางสู่ป่าและบวชเป็นปริพาชิกา นางเรียนรู้วาทะพันบท ท่องไปทั่วชมพูทวีปในนามชัมพุปริพาชิกา แต่ยังไม่มีผู้ใดโต้ตอบเอาชนะได้ จนกระทั่งวันที่นางพบพระสารีบุตรเถระ
ท่านผู้เจริญ ดิฉันจะถามปัญหากับท่าน
เชิญถามเถิดน้องหญิง นางถามปัญหามากมาย พระสารีบุตรตอบได้ทุกข้อ ปัญหาของเธอมีเพียงเท่านี้ใช่หรือไม่
ใช่แล้ว ท่านผู้เจริญ
ถ้าเช่นนั้น เราขอถามสักข้อหนึ่ง อะไรชื่อว่าหนึ่ง
นั่นคืออะไรหรือท่านผู้เจริญ
คือ พุทธมนต์
ท่านจงให้พุทธมนต์นั้นแก่ดิฉันบ้าง ท่านผู้เจริญ
หากท่านปรารถนาก็จงบวชในพระพุทธศาสนาเถิด
ถ้าเช่นนั้น โปรดให้ดิฉันได้บวชเถิด ท่านผู้เจริญ
ไม่กี่วันหลังบวชนางก็บรรลุพระอรหัตผล แจ่มแจ้งด้วยตนเองว่า พุทธมนต์ในความหมายที่แท้จริงนั้น คือพระนิพพาน อันพ้นจากความเป็นคู่คือ ความยินดียินร้าย การได้การเสีย ความดีใจเสียใจ พ้นจากความหวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งแปด พบอิสรภาพทางจิตอย่างสมบูรณ์ เป็นการชนะที่เด็ดขาด และไม่กลับแพ้อีกต่อไป นางได้รับการยกย่องเป็น พระกุณฑลเกสี เถรี
เมื่อภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า นางชนะโจรจึงได้บวชเป็นอรหันต์ พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า การชนะโจรนับพันมิใช่ชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะที่ประเสริฐที่สุด คือการชนะกิเลสภายในตนเอง นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวผู้ถูกหลอกลวงด้วยความรัก แต่ด้วยศรัทธาและปัญญา กลับพลิกชีวิตจนกลายเป็นนักรบผู้ชนะใจตนเอง